พริกที่ปลูกไว้ที่สวนสวยมากๆเลย และจะมาบอกวิธีการที่เล็กทำนะ วิธีการบำรุง อ่ะ ยกให้ดูหัวหนักอยู่นะคะ นี่น้ำหนึ่งบัว ก็ กะประมาณนะคะ เกือบสิบลิตรนะ ทุกคน นี่คือจุลินทรีย์ อี เอ็ม Extra นะคะ Extra เขาจะบอกวิธีการใช้ด้านหลังเรียบร้อย อันนี้คือขนาดหนึ่งลิตร ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้ให้ขยายนะคะ หนึ่งลิตรขยายได้ สิบแปด เท่า ใช้น้ำ สิบแปด เท่า ใช้กับกากน้ำตาลนะ รดพืชนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าขยันอ่ะ ทุกๆสามวัน เขาจะบอกเลยว่าทุกๆสามวัน นี่นะคะ บำรุงได้หมดเลยมะเขือเทศแตง ฟักทองแตงกวา แตงโม ปาล์ม ข้าว มันสำปะหลังอ้อยนะคะ คือดีมากเป็นจุลินทรีย์ดีนะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาใช้กันน้ำโดยประมาณประมาณหนึ่งลิตรนะ ก่อนใช้ปุ๋ยให้เขย่าก่อน ให้เขย่าก่อนนะคะ แล้วก็กลิ่นของปุ๋ยจุลินทรีย์น้ำหมักโดยแท้เลยค่ะ ถ้าใครเคยหมักน้ำผลไม้นะ อย่างเล็กนี่คือมีน้ำเอนไซม์นะคะ พวกโปรไบโอติกนะ คือกลิ่นคล้ายกันเลย มันจะออกเปรี้ยวๆ มี มีความเปรี้ยวๆ หอมๆ แนวแบบออกสับปะรดไปทางแบบเสียๆหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เหม็นแบบเหม็นแบบเป็นน้ำเน่าเลยไม่ใช่นะทุกคน แล้วก็จุลินทรีย์ อี เอ็ม Extra เนี่ย หนึ่งปีนะคะ ต้องใช้ให้หมด หนึ่งปีใช้ให้หมดนะทุกคน นี่ เล็กจะใส่สองฝา เป็นคนมือหนัก ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ นี่ และเดี๋ยวจะมาบำรุงข้าวให้ดูนะทุกคน ข้าวเล็กตอนนี้งามมากเลย ข้าวเนี่ยถ้าขยันนะคะ ถ้าขยันจริงๆเขาก็ให้ฉีดบ่อยนั่นแหละ แต่ว่ามันก็แบบว่า ไม่มีใครที่จะแบบไปฉีดได้บ่อยขนาดนั้นนะคะ ก็ ช่วงที่ข้าวกำลังจะตั้งท้องหรือออกรวงเนี่ยให้ฉีดเลยนะทุกคน เพราะบางคนอ่ะไม่ได้ทำปุ๋ยชีวภาพที่จะแบบว่า รดราดดินไว้ก่อนอย่างเงี้ย ใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์ อี เอ็ม จุลินทรีย์หมายถึงตัวจุลินทรีย์ที่เล็กๆเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เป็นล้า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 นตัวนะคะ มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะทุกคน อ่า เราก็ คนผสมให้น้ำและจุลินทรีย์เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปรด หรือใครจะใช้ร่วมกับปุ๋ยน้ำอื่นๆได้เลย ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ส่วนเล็กไม่นะ เล็กจะใช้แต่จุลินทรีย์ อี เอ็ม โอเค เดี๋ยวพาไปรด เดี๋ยวขอกลับกล้องนะคะ มาค่ะ จะพามาดูพริกเล็ก จริงๆอ่ะ ความจริงมันจะสวยกว่าในรูปนะทุกคน มันจะสวยกว่าในรูป อันนี้ก็เป็นสมุนไพรทั้งหมดนะ มันอาจจะรกหน่อยนะคะ แต่ว่าคือเล็กจะไม่ถอนทิ้งเพราะมันเป็นสมุนไพร อันนี้ก็เป็นโสมไทยนะคะ สงสัยว่าเอ่อลงหัวแบบใหญ่แล้วนะ ทุกคนมันเป็นปีแล้วนะคะ และอันนี้ก็คือเห็ดขอนขาวพาแวะนิดนึง จริงๆมันสวยกว่าในรูปนะ เล็กใส่รองเท้าบูทนะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าที่ไม่ดึงออก อันนี้ก็ทองพันช่างค่ะทุกคน ส่วนต้นด้านบนก็เป็นใบหมี่ ใครต้องการใบหมี่สดๆ ทักเล็กมาได้เลยนะ อันนี้เป็นแชมพูสระผมสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้แบบสดนะคะ เดี๋ยวเล็กแนะนำวิธีการใช้ คือพ่อเล็กเนี่ย ผมเนี่ย ผมขาวอ่ะ ทุกคน แค่แซมนะ แค่แซม เจ็ดสิบ ปีแค่แซมนะคะ ใช้ใบหมี่ในการสระผมเล็กจะบอกวิธี ใครสนใจทักมาได้เลยนะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาที่พริกของเรา ดูค่ะ ดูนี่เลย เนี่ย สวยมากทุกคน ดูพริก ดูสิคะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลย อันนี้เล็กเพาะเองนะทุกคน เพาะเองปลูกไว้ที่สวนนะคะ เนี่ยมันรอดจากปกติพริกหน้าฝนเนี่ย คือมันจะไม่รอด เนี่ยทุกคนดู เนี่ย มันเกิดดอกใหม่ อันนี้ปลูกเองเพาะเองด้วยนะ ได้เม็ดพริกแบบแดงๆมาเนี่ยแหละค่ะ เล็กก็มาเพาะเอง เนี่ย ส้มๆแดงๆเนี่ย อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคน มันแบบ มันเหมือนหมูเด้งอ่ะ มันเหมือนหมูเด้งนะ ดูสิ น่ารักอ่ะ ตะมูตะมีอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเม็ดนี้เดี๋ยวเก็บให้ดู แดงมาก อันนี้คือพอได้เนี่ย เพาะต่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเล็กก็เอาเม็ดมาเพาะเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ใครสนใจพริกก็ คือทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย เดี๋ยวเล็กจะให้ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้นะ ทำคลิปมาหลายปีไม่ต้องกลัว เอ่อ call center นะคะ ไอ ดี ไลน์ทักมาได้เลยนะ เนี่ย ใครต้องการอะไรเขาก็จะทักมานะคะ ก่อนหน้านี้เล็กก็กระจายพริก พริกหอม พริกขาวนะคะ วิธีการ อ่ะดูพริกต้นเดียวนะทุกคน ต้นเดียวนะคะ คือปลูกประดับได้เลย ใครจะไม่ชอบ จะถ้าใครติดตามเล็กมานานจะรู้ว่าเล็กเป็นคนที่ชอบพริกมาก บางคนเรียกเจ้าแม่พริก เพราะไปดูได้เลยนะคะ เล็กจะชอบปลูกพริก แต่จริงๆไม่ชอบกินเผ็ดนะ ปลูกไว้มันเป็น เอ่อ มัน มันชอบส่วนตัวนะ สีมันสวยแล้วก็สีมันแดง อ่ะ ทีนี้เราจะไปรดที่โคนต้นนะคะ ลดลงไปเลย บำรุงที่โคนต้น ไปเยอะๆเลย นี่ ต้นหมี่ก็ลด สมุนไพร ต่างๆรดหมดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ช่วยปรับปรุงดิน ปรับค่า พี เอช ให้เป็นกลาง ค่า พี เอช คือกรดด่างให้เป็นกลางถ้าเป็นกลางแล้วก็คือต้นไม้อะไรต่างๆเราจะสวย ถ้ากรดมากเกินไปก็ไม่ดีด่างมากเกินไปก็ไม่สวยนะคะคือรดแบบนี้เลยจริงๆ ทุกคนก็ ถ้าแบบ เอ่อไม่อยากรดแบบนี้ก็ฉีดเอานะคะใช้ฟอกกี้ฉีดเอาแต่เล็กรดเอานี่แหละค่ะคือผลงาน เล็กจะไม่แบบรดทุกสามวันนะทุกคนอย่างต่ำก็สัปดาห์ละครั้งหรือห้าวันรดทีคือมันจะสวยมากเพราะว่าเล็กจะเก็บพันธุ์นะคะเก็บพันธุ์พริก ดูอันนี้แดงๆเนี่ยเก็บได้แล้ว นะคะถ้าอยากให้มันอยู่ได้นานๆเนี่ย เราก็ตากแห้งไว้ทุกคนแล้วก็เก็บเม็ด น่ารักเหมือนหมูเด้งไหม น่ารักค่ะอ่ะสรุปนะคะวิธีการบำรุงก็แบบนี้เลยอยากให้พริกดกพริกสวยสังเกตไหมว่าพริกเล็กไม่มีใบเหลือง เนี่ยฉีดนะคะฉีดหรือราดรดรอบโคนต้น นะห้าถึงเจ็ดวันหนึ่งครั้งก็เดือนละสี่ครั้งนะคะคือต้นไม้เราจะสวยปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนซุยและเร่งการเจริญเติบโตให้พืชผักสวยงามจุลินทรีย์ชีวภาพ อี เอ็ม Extra นะคะสนใจเดี๋ยวเล็กเอ่อ ไม่ต้องมาซื้อที่เล็กนะ <laughs> เล็กไม่ได้ขายนะทุกคนคือ อี เอ็ม เล็กเลือกใช้ยี่ห้อนี้เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้นะคะของแท้ต้องเบอร์นี้เท่านั้นนะเน้นย้ำของแท้ต้องเบอร์นี้เท่านั้นค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กไปแล้วนะสวัสดีจ้าทุกคนบ๊ายบาย